สวัสดีพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับอาร์ตเช่นเคยครับแน่นอนพบกับอาร์ตก็ต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดก่อนอื่นจะชมคลิปนี้กันนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด ติดตามอาร์ตด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้อาจจะมีรถคันไหนนั้นคันนี้นะพี่ๆคันเบลเลอร์เลยนะเป็น Ford Everest นะครับเป็นตัว Next Gen Everest นั่นเองนะพี่ๆเป็น Everest Wildtrak ตัวท็อปสุดเลยนะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo นะ210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะครับเป็นการทำสีใหม่นะแต่ว่าไม่ได้พ่นสีนะพี่ๆเป็นการ wrap สติกเกอร์นะครับเป็น wrap สติกเกอร์ทั้งคันเลยแล้วเป็นทำเป็นแบบ two tone นะทำยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุดและชุดแต่งมีอะไรบ้างนะครับคันนี้คือเขาเรียกว่าตามภาษาวัยรุ่นเรียกว่าทรงสุลต่านนั่นเองนะพี่ๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูทีตัวนี้มาดูเครื่องยนต์กันก่อนกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo นะครับ เดี๋ยวหาที่เปิด อยู่ตรงนี้ นะครับ คันนี้เนี่ยสีเดิมๆเขาเป็นสีเทาดำนะครับสีเทาดำก็เราไม่ต้องแจ้งจดใหม่เพราะ คันนี้ทำการ wrap สีเทาและสีดำมันก็คือตรงคอนเซปต์กับตัวรถอยู่แล้วเป็นสีเทาดำหรือ Metal Grey นะครับแล้วก็เครื่องยนต์คือเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo จะเป็นเครื่องยนต์4สูบแถวเรียงแบบนี้เลยนะพี่ๆเครื่องยนต์จะถูกบล็อกเข้าไปด้านหลังนิดนึงเพื่อลดภาระการรับน้ำหนักของตัวรถด้านหน้าไม่ให้น้ำหนักมันกดลงไปที่ปีกนกและโช้คอัพด้านหน้าและการออกตัวทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo bi-turbo คือเทอร์โบด้านข้างนะเทอร์โบเป็นแบบ two stage motor นะเป็นเทอร์โบลูกเล็กและเทอร์โบลูกใหญ่ทำงานที่เริ่มต้นที่ 700 รอบต่อนาที ก็มีการทำงานโดยปั่นไอดีไอเสียแล้วนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ก็ทำงานที่ 1,200 ถึง 1,500 รอบต่อนาที นั่นคือ รอบของผู้พี่จะไม่มีหายแน่นอนนะระหว่างรอบต่ำและรอบสูงทำงานคู่กันนะฮะและในส่วนของด้านถัดไปก็จะเป็นใน เบรกระบบเบรก Electric Brake Booster นะครับเป็นเบรกระบบไฟฟ้านะจะเห็นเลยนะครับมี FR FL นะครับคือเบรกหน้าเบรกหลังแยกกันแล้วมาใส่ตัวจุดรวมประสานเบรกเพื่อเข้ากับกล่องระบบไฟฟ้าทำงานเข้าคู่พวกระบบ Stop and Go นะครับระบบขับเองเบรกเองนะครับถอยเข้าซองเองได้อัตโนมัตินี่คือระบบหัวใจหลักของการทำงานของระบบเบรกไฟฟ้านะแล้วก็มี coolant และน้ำยาฉีดกระจกจะอยู่ฝั่งด้านนี้ทั้งหมดรวมกันกับหม้อกรองอากาศที่ย้ายจุดดูดอากาศมาอยู่ไว้ด้านบนปกติจะอยู่ด้านข้างนะ ฟอร์ดตัวใหม่ที่เป็น Next Gen เป็นรถสไตล์ออฟโรดนำมาไว้ด้านบนเพื่อ feeling ของอากาศที่สะอาดมากขึ้นไม่ใช่เป็นล้อกระทบพื้นและฝุ่นมันลอยฟุ้งขึ้นมานะครับพี่ๆและตรงกลางด้านหน้าบริเวณนี้จะไม่มีพัดลมฟรีปั๊มแล้วนะพี่ๆเพราะว่าตัวนี้ใช้พัดลมเป็นพัดลมไฟฟ้าเหมือนกับรถยุโรปอเมริกาหลักๆเลยนะที่ไม่มีการใช้พลังงานของตัวเครื่องยนต์มาหมุนพัดลมแล้ว เวลาใช้ในเรื่องของคอมเขาเรียกว่าคอมแอร์สตาร์ทไม่มีกระชากเครื่องยนต์เครื่องยนต์จะไม่สั่นแล้วก็ boost ของรองเครื่องยนต์จะอยู่กับเราได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีไดชาร์จ มีคอมแอร์นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับแอร์นะครับ แอร์ของ Ford ครับเย็นมากนะพี่ๆเป็นน้ำหยดจับเลยเพราะว่าท่อแอร์มันวิ่งด้านนี้ด้านเดียวนะ อยู่ควบคู่กับ ฝั่งที่เป็นแบตเตอรี่ AGM แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่ไม่มีน้ำกรดน้ำกลั่นนะครับ จะเป็นการปิดฝังเลย เพื่อป้องกันในเรื่องของการหกกระฉอกออกมานะ แล้วก็มี ตัวช่องต่ออะแดปเตอร์ไฟฟ้าสามารถใช้แบบ outdoor ด้านนอกตรงนี้ได้เลยนะพี่ๆไม่ต้องไป พ่วงต่อให้มันยุ่งยากนะขันน็อตใส่ตรงนี้เป็น Lightning ต่างๆ หรือจะเป็นพวกการใช้ไฟฟ้านอกรถเหมือนกับถ้าเป็นอย่าง Ranger ก็จะมีช่องเสียบด้านนอกนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงแล้วเรามาดูในส่วนของตัวที่เป็น ชุดแต่งต่างๆนะครับ ด้านหน้านะ ด้านหน้ากระจังตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นกระจังหน้าของ Randon นะครับ Randon ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีคล้ายๆแว่นตานะครับเป็นขีด 3 ขีดฝั่งซ้ายและฝั่งขวาด้านละ 3 ขีดนะครับ ติดพร้อมกับไฟ C-clamp และมี mini LED พี่ๆสามารถเลือกได้จะเลือกเป็นสีเหลืองอำพันหรือสีขาวนะครับ เลือกได้เลย เปิดติดพร้อม ๆ กันกับไฟ C-clamp ของเรา เปิดสวิตช์รถติดเลย สตาร์ทเครื่องก็ติดตลอดเวลานะครับ จะทำงานตลอดเลยนะ และ จะมีการกระพริบเป็นไฟเลี้ยวแยกต่างหากนะครับ และไฟ C-clamp ตัวนี้สามารถหรี่แสงเองได้ด้วยนะครับพี่ๆ และไฟหน้าของตัวนี้เป็นไฟรุ่นท็อปอยู่แล้วที่เป็น Everest รุ่น Wildtrak หรือ Ranger ที่เป็นขับ 4 จะได้เป็นไฟ Matrix LED นะครับ ไฟด้านล่างจะเป็นไฟต่ำ ไฟด้านสูงจะเป็นไฟสูง มีการ calibrate หาแสงอัตโนมัติ เปิดแยกซ้ายขวาแบบ ขึ้นขึ้นลงลงได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการส่องกระทบแสงก็จะมีการ drop แสงให้ด้วย แล้วก็ด้านซ้ายและด้านขวามีไฟเพิ่มมุมมองก็คือ 45 องศา เมื่อพวงมาลัยหันด้านใดด้านหนึ่งจะมีไฟเปิดเพื่อเพิ่มทัศนวิสัย และเปิดมุมมองให้เราเห็นมากขึ้นนั่นเองนะครับ และระบบช่วยเหลือการขับขี่นะของ Ford นะครับจะมีกล้อง 360 องศา กล้องตัวนี้นะครับจะมี all around ให้เลยนะครับ และมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเมื่อเวลาพี่ๆเข้าไปในจุดที่มีเรียกว่าจุดอับนะครับ หรือจุดที่มองไม่เห็นชัดเจน และมองไม่ค่อย สำหรับท่านผู้หญิงที่มุมมองนะไม่ค่อยชัด กล้องตัวนี้มันจะทำการเซ็นเซอร์ให้เลย เมื่อเข้าที่แคบนะมันจะโชว์ขึ้นหน้าจอกลางขนาดใหญ่ขนาด 12 นิ้ว เพื่อให้พี่ทราบเลยว่า sensitive ด้านซ้ายหรือด้านขวา ด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยตรงไหนเพราะมีมุมมองแบบ bird eye view มองมาจากบนฟ้า มองเห็นรถเราเลยนะครับหรือเราจะเลือกมุมมองด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังได้เลยนะครับเดี๋ยวว่างๆอาจจะทำคลิปรีวิวตรงจอกลางให้พี่ๆได้ชมกัน แล้วก็ นี่คือตัว เรดาร์นะครับเรดาร์ตัวนี้ทำงานเข้าคู่กับระบบ Stop and Go นะระบบ Adaptive Cruise Control นะครับทำงานแบบขับรถตามคันด้านหน้า จนถึงจุดหยุดนิ่งได้เลยนะครับเหมาะกับสภาพอากาศที่เป็นแบบฝนตกหนักๆนะครับบ้านเราเนี่ยฝนตกเวลาหนักก็คือหนักมากๆเลยนะครับมันไม่สามารถที่จะมองทัศนวิสัยด้านหน้าได้ หรือเป็นพวกหมอกนะครับรถ เคลื่อนตัวช้ารถติดในเมืองนะครับเหมาะมากเขาจะขับตามคันด้านหน้าเองและเบรกตามคันด้านหน้าเองได้ด้วยนี่คือช่วยให้เราขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น และช่วยเราประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะครับพี่ๆและด้านบนกระจกจะมี กล้องอีกหนึ่งตัวเป็น ADAS นะครับ เขาจะทำการจับเส้นถนนนะครับ เมื่อเวลาเราขับรถความเร็วเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป กล้องตัวนี้จะทำการบังคับรถให้เราให้อยู่ในเลน ไม่ให้เราเซไถลออกนอกเลนนั่นเองนะครับพี่เป็นโหมดการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเข้าโค้งนะครับ เมื่อเราฉลับออกไปที่เส้น มันจะทำการสั่นพวงมาลัยและเตือน และก็แต่งรถให้เราอยู่ในเลนได้ด้วยนะครับพี่เหมาะมากสำหรับท่านที่ใช้รถแบบการเดินทางไกลบ่อยๆนะครับ ป้องกันอาการเมื่อยล้าได้ด้วยนะ และชุดแต่งด้านหน้านะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าไปแล้วก็เสริมความเท่ให้ด้วยชุดแต่งของ AKC เป็นชุดแต่ง AKC เป็นเวอร์ชันที่ 2 นะครับ จะเป็นการแยกชั้นสีและมี layer เพื่อให้รถมันดูสวยงามมากขึ้นและยังเว้นในส่วนของตัว เซ็นเซอร์ ทั้ง 6 จุดเหมือนเดิมด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ส่วนด้านข้างเป็นยังไงพี่ๆมาดูกัน ด้านข้าง ที่เรียกว่าทรงสุลต่านนั้นคือรถต้องทำการโหลดเตี้ยนะครับ โหลดเตี้ยก็แน่นอนชุดโหลดพระเอกเราก็เป็นชุดของ Profender นะครับ ก็มีแบบ Queen Series King Series หรือจะเป็นแบบ OEM Series นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆต้องการได้เลยนะงบประมาณก็เริ่มต้นตั้งแต่ 60,000 จนถึง 100,000 บาทนะครับ เพื่อ feeling การขี่แบบอยากปรับได้แล้วก็ดูตัวท็อป ถ้าไม่ปรับก็ใช้แบบเดิมๆ ก็ได้monotube แล้วก็มีเราก็มีให้หมดเลยนะครับ ลอง เข้ามาคุยกันก่อนว่าอยากได้โหลดแบบไหนนะครับ ส่วนมากก็จะโหลด 2 นิ้วนะครับ หรือ 1 นิ้วครึ่งนะครับ เพื่อให้หน้าหน้าด้านหลังเท่ากันหน้าก็ 1 นิ้วครึ่งหลัง 2 หรือหลัง 3 ไปเลยนะเพื่อให้ feeling ของตัวรถท้ายไม่โด่ง เพราะว่าบางท่านไม่ได้บรรทุกนะขับ 1 คนนั่ง 2 คนท้ายมันจะโด่งนะมันก็ดูไม่สวย อันนี้ก็เรามาคุยกันอีกทีในเรื่องการโหลดเตี้ยนะครับ ชุดโหลดด้านในจบไปแล้วต้องเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเพื่อปรับมุม camber caster เพื่อไม่ให้ อัตราการกินหน้ายางเนี่ยให้มันสม่ำเสมอไม่กินยางด้านไหนมากเกินเพราะเวลารถนะครับเวลามันจอดนะมันจะเป็นมุมตรง แต่เวลาเมื่อออกตัวมันจะเป็นมุม toe in นะพอเวลาเบรกจะเป็น toe out ล้อมันจะมีการเบรกอัตโนมัติโดยที่เราไม่เคยทราบ เพราะมีการทำงานของตัวปีกนกปรับองศานะครับล้อมันจะมีการแบะเองอัตโนมัติเลยนะพี่ๆเมื่อเวลาการขับขี่ของเรา ตัวนี้ก็เลยต้องช่วยในเรื่องของการปรับตั้งค่าล้อเอง และล้อก็เปลี่ยนเป็นล้อใหม่ ปกติล้อก็ 20 อยู่แล้วนะ ตัวนี้เพิ่มความสวยงามเป็นล้อของ Emotion R นะครับ เป็นลายเขากวางแบบนี้เลยนะ ก้านบางเฉียบๆเป็นล้อของ Flow Forming กรรมวิธีการผลิตที่ ดีมากนะ น้ำหนักเพียงแค่ 10 กิโลกรัมเท่านั้นเพื่อลดภาระการทำงานของตัวล้อนะครับ ไม่ให้มันมีน้ำหนักมากเกินไปนะครับขับเคลื่อนได้ดีขึ้นกินน้ำมันน้อยลงนั่นเอง และ จะเป็นสุลต่านได้ต้องมีตัวนี้ครับ ชุดเบรก custom เบรกหน้า 6 pot เบรกหลัง 4 pot นะ เป็นจานเบรกอีก 405 มิล เป็นงาน custom นะครับพี่ๆเป็นงานที่ไม่ตรงรุ่น แต่ว่าเอามาดัดแปลงใส่นะราคาก็ประมาณ คุยกันได้นะ ราคาก็คุยกันได้ด้วยชุดโหลดแบบนี้นะครับ กิมมิคของ Wildtrak นะนี่เราเปลี่ยนให้เลยตัว นี้ก็เป็นงาน wrap สีแบบครึ่งคันนะเทาและดำนะเป็นงานเก็บงานแบบ two-tone นะครับพี่ๆด้านท้ายก็จะมีเบรก4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะฮะ ข้างหลังก็ใส่ชุดสเกิร์ต รอบคันเป็นของ AKC อยู่แล้ว ไฟท้ายเป็นไฟท้าย signature อ่ะลืมบอกนะ คันนี้พี่ๆเขาก็ ทำการ wrap สี ตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟหน้าและไฟท้ายเพื่อคุมโทนเพื่อให้มันดูเขาเรียกว่าอึมครึมนะดูเงาเงาแล้วก็ดูไม่สว่างมาก ให้มันดูดุๆนั่นเองนะพี่ๆเหมือนกับฟิล์มกรองแสงอย่างคันนี้ติดฟิล์มกรองแสงรอบคัน 80 นะพี่ๆมองเข้าไปนี่ไม่เห็นอะไรเลย แต่มองข้างนอกข้างในออกมาข้างนอกนะมองเห็นชัดเจน แต่เรามองเข้าไปข้างในนี่คือมองไม่เห็นเลยนะมืดตื้อเลยนะครับ แล้วก็ด้านในของ Wildtrak นะครับ กิมมิคของ Wildtrak เนี่ย เขาจะมีการเดินด้ายด้วยสีส้มเหลืองแบบนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็อย่างหลาย ๆ คันที่เคยรีวิวไปนะมีไฟ ambient light นะครับมือเปิดด้านในนะ เปิดกระจกเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะไฟหน้าตัวนี้ที่เป็นไฟ Matrix LED นะมันจะไม่มีตัวปรับค่าตรงนี้ ถ้าเป็น Reflector LED ก็จะมีตัวปรับค่าขึ้นลงให้นะครับ ไฟหน้าทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องจะอยู่ที่โหมดอัตโนมัติหรือออโต้นั่นเองนะครับพี่ๆเป็นการเปิดอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกไฟทับทิมด้านหลังมีให้สวิตช์เปิดฝากระโปรงท้ายมีนะครับ อยู่ด้านนี้อยู่ที่กุญแจก็มีหรือจะเปิดด้านหลังก็ได้กุญแจเป็นแบบ push start นะหน้าจอของ Wildtrak เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่แสดงผลแบบเต็มตาเลยนะพี่ๆสามารถเลือกฟังก์ชันการโชว์หน้าจอต่างๆได้นะครับ หรือจะเลือกฟังก์ชันการขับขี่เนี่ยฮะเราสามารถเลือกได้นะเป็น My View นะครับ เลือกการขับขี่แบบความปลอดภัยนะเราก็เลือกได้หมดเลย เนี่ย เราสามารถเลือกได้แบบความต้องการระดับ AdBlue เนี่ยวันนี้เดี๋ยววันว่างๆอาจจะมาทำในเรื่องของการตรวจสอบสถานะของ AdBlue ด้วยนะเพราะรถยนต์ของเราเนี่ยผ่านมาตรฐานยูโร 5 ด้วยการเติมน้ำยา AdBlue นะแล้วก็มีเป็น bi-turbo และในส่วนของตัว DPF นะเป็นตัววัดค่าไอเสีย แล้วก็ตัวกรองไอเสียด้วยนะครับเมนูปรับตั้งค่าตรงนั้นนี้ได้เลยนะนี่เมนูต่างๆ และ นี่ครับ Adaptive Cruise Control นะครับตัวโหมดควบคุมระยะห่างรถหรือ Stop and Go และก็ Lane Steering Lane Keeping Speed Limit ทุกอย่างปรับตั้งค่าตรงนี้หมดเลยนะ ปรับตั้งค่าที่มือเรา แล้วก็ไปโชว์ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับ หน้าจอกลางขนาดใหญ่ 12 นิ้วอย่างที่อาร์ตบอกไปนะ นี่พี่ๆดูมุมมองแบบ Bird Eye View เห็นไหม นี่ ชัดมากนะพี่ๆหน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้นะครับพี่ๆส่องแบบเต็มตาสบายๆเลยนะครับ หรือจะเลือกเป็นงานการ ดูต่างๆ Apple Android Auto Apple CarPlay นะสามารถ sync ตรงนี้ได้เลยนะครับ Sync 4A และมี Wireless Charge นะ Type C Type A หมดเลยนะ ตัวท็อปสุดแน่นอน เกียร์ e-shifter 10 Speed นะครับ มีระบบ การถอยจอดเข้าซองเองอัตโนมัติได้ด้วยนะครับพี่ๆนะ โหมดการขับขี่ ปรับตรงนี้นะครับแล้วเลือกได้ 6 โหมดนะครับ เพียงแค่บิดซ้ายบิดขวา นะบิดซ้ายบิดขวาตรงนี้ก็สามารถปรับได้เลยส่วนโหมดการขี่แบบ 4 High 4 Low หรือ 2H ก็กดปุ่มตรงนี้เลือกได้เลยนะครับ หรือจะเลือกแบบตรงนี้ ก็มีโหมด Off Road แบบ manual นะและในส่วนของตัวนี้คือโหมด Auto Start Auto Stop ซึ่งเข้าสู่กฎหมายของ Euro 5 นั่นเองนะครับ ต้องมีการ ดับเครื่องเมื่อเราจอดติดไฟแดงนานเกินไปหรือจะเบรกหนักๆนั่นเองนะครับพี่ๆโหมด Slippery นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ที่เขาเรียกว่าตั้ง โหมดการถอยจอดนั่นเองนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับเบาะกิมมิคของ Wildtrak ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มี นี่เลยด้านบนนะครับเป็นอันนี้ไม่ได้เปิดนะพี่ๆเพราะว่ารถพี่ FC จะส่งพวกนี้แล้วจะเป็นในส่วนของตัว Panoramic Moonroof นั่นเอง แหมร้อนใช้ได้นะ ร้อนใช้ได้เลยนะพี่ๆอย่างเงี้ยครับพี่ๆราคาลืมบอกไปราคา 1,937,000 บาทนะราคาใหม่นะยังจำราคาไม่ค่อยได้นะพี่ๆพี่ๆท่านใดที่สนใจรถยนต์ Ford นะที่เป็น PPV 7 ที่นั่งหรือจะเป็น Ranger นะครับ ทักหาอาร์ตได้เลยนะกับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายถึง3 ปีซ้อนกับเบอร์ 0984516661 ทักกันเข้ามาได้คอมเมนต์ก็มาก่อนได้ครับอยากรถแบบไหนอยากได้รถแบบไหนอยากแต่งรถแบบไหนคุยกันก่อนนะครับอาร์ตมีเจ้าหน้าที่ดูแลพี่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับอาร์ตมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาพี่ถึงบ้านนะดูแลเอกสารต่างๆเมื่อเอกสารทุกอย่างครบผลมาอนุมัตินะครับเราก็มาเลือกแต่งรถกันอาร์ตมีรูปแบบการตกแต่งมากกว่า100รูปแบบให้พี่ๆได้เลือกกันเลยนะ แต่งสีไหนแต่งสีแบบนี้เราก็จดทะเบียนแบบสีแบบนี้ออกไปนะเพราะว่าเราไม่ได้จดตามโรงงานนะรถเอาออกจากโชว์รูมสีไหนก็ไปเป็นสีนั้นได้นะครับขึ้นอยู่กับพี่ๆต้องการได้เลย สุดท้ายนี้นะครับแต่งเสร็จแล้วพี่จะมารับที่โชว์รูมก็ได้หรือให้อาร์ตไปส่งที่บ้านก็ได้เพราะอาร์ตมีบริการส่งมอบถึงบ้านบริการให้พี่ถึงที่เลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาร์ตด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกันสุดท้ายนี้ รอบหน้าอาจจะมีรถคันไหนให้พี่ๆได้ชมกันนั้นฝากกดติดตามไว้ด้วยสำหรับวันนี้อาร์ตขอบคุณและสวัสดีครับ